นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องไม่เคยภูมิใจในตัวพ่อและแม่ตัวเองแถมยังเจอแฟนที่นิสัยเหมือนพ่ออีกมีคนมาปรึกษาว่าปัญหาครอบครัวของเราสืบเนื่องหลายๆอย่างทั้งพ่อที่ชอบดื่มเหล้าตั้งแต่เราจำความได้เขามักจะเลือกเหล้าก่อนเสมอ แม่ของเราแกไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายค่ะชอบอยู่ไปก็ชวนคุยกับคนหมู่มากไม่ค่อยดูแลบ้านมักจะใช้อารมณ์ตัดบทเวลาคนอื่นพูดไม่รับฟังสิ่งใดๆลูกๆทั้งสามคนเลยไม่เคยปรึกษาปัญหาอะไรเลยกลับกันเวลามีเรื่องไม่สบายใจแม่ก็มักจะเอามาทิ้งไว้ที่ลูกทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่องเงินหรือเรื่องที่พ่อนอกใจเรื่องที่ส่งผลต่อมุมมองของเรามากที่สุดคือเรื่องพ่อค่ะตั้งแต่เด็กพ่อมักจะกินเหล้าแต่เวลาปกติเขาก็จะรับฟังดีและเป็นที่ปรึกษาได้ดีกว่าแม่แต่เราก็ไม่ค่อยชอบเรื่องบางเรื่องของพ่อเลยค่ะเช่นคนดื่มเหล้าและการนอกใจ แต่ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตเราแทบทุกคนดื่มเหล้าสูบบุหรี่และส่งเจ้าชู้เราเลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวแต่ก็ยังเจอคนแบบนี้เหมือนเดิมเราเลยกลัวความสัมพันธ์ชู้สาวและอายที่มีพ่อแม่แบบนี้ค่ะเมื่อข้อความนี้สะท้อนผู้คนในสังคมหลายคนเลยโดยเฉพาะผู้หญิงที่พบเจอพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวรวมไปถึงญาติพี่น้องที่เขาไม่ได้มีความชื่นชมมากเพียงพอแน่นอนผมเข้าใจว่าพ่อแม่ทุกคนเปรียบเสมือนฮีโร่ในใจของเราทุกๆคนจริงๆแล้วฮีโร่เนี่ยอาจจะฟังดูดีเกินไปแต่เกิดตามหลักจิตวิทยาเนี่ยทำไมเราถึงเลือกคนที่คล้ายๆพ่อแม่เราผู้หญิงก็จะเลือกผู้ชายคล้ายพ่อแล้วทำไมผู้ชายก็จะเลือกผู้หญิงคล้ายแม่นี่เป็นเหตุผลบางอย่างว่าบางครั้งเราคุ้นชินกับอะไรเราก็มักจะเลือกสิ่งที่เราคุ้นชินส่วนเรื่องนิสัยส่วนเรื่องอะไรก็ตามแต่มักจะสัมพันธ์กันกับจิตใต้สำนึกของเราที่เวลาเราเลือกใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเลือกเดินการตัดสินใจรวมไปถึงความรู้สึกที่เรามีความดึงดูดซึ่งกันและกันว่าคนคนนี้แหละที่จะมาอยู่ร่วมกันกับชีวิตของเราแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยปมปัญหาชีวิตมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบมันแต่ยิ่งเราไม่ชอบเรายังต้องยิ่งขบคิดแล้วก็ตกผลึกไปอย่าพยายามมาย้ำคิดย้ำทำว่าฉันเกลียดคนแบบนี้หรือฉันไม่ชอบคนแบบนี้ถ้าเกิดสมมติฉันไม่เคยภูมิใจกับพ่อแม่ฉันเลยสิ่งเราต้องตั้งคำถามนั่นก็คือแล้วฉันจะหามุมภูมิใจได้อย่างไรหาจุดนั้นให้เจอและพยายามแอฟเฟิร์มมันย้ำมันเพื่อความมั่นใจว่าเราต้องการคนแบบนี้เข้ามายังชีวิตของเราผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเป็นปัญหาที่คนอื่นให้มองไปในใจของเขาเลยว่าเขาคิดอย่างไรถึงแสดงออกไปแบบนั้นมีผู้คนมากมายที่อยู่ในครอบครัว ที่ประสบปัญหาต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงเรื่องปัญหาทางเพศเรื่องปัญหาการยอมรับรวมไปถึงมารยาทในการอยู่ร่วมกันซึ่งแน่นอนปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงแค่หยิบมือหนึ่งเท่านั้นยังมีปัญหาอีกมากมายก่ายกองที่เรายังไม่รับรู้ไม่เคยเห็นไม่เคยประสบพบเจอและแน่นอนไม่มีใครต้องการประสบพบเจอสิ่งที่ไม่น่าพอใจ เราทุกคนล้วนแต่ต้องการที่จะประสบพบเจอสิ่งที่น่าพอใจด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น บางครั้งหน้าที่เราก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเราเป็นลูกคนหนึ่งสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคืออะไร เราต้องการที่จะให้พ่อแม่รักเราและดีกับเรามากกว่านี้ แต่พอถึงณเวลาที่เราเป็นพ่อแม่คน ทำไมคนหลายๆคนยังเป็นเหมือนเดิม นี่หรือเปล่าที่เรียกว่าความว่าเป็นพ่อเป็นแม่ บางครั้งเราลืมสวมรองเท้าเดียวกับเขา และบางทีเราก็ลืมไปว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ เราคือภาระรับผิดชอบของพ่อแม่ทุกๆคน ถึงแม้เขาจะปล่อยปละละเลย ถึงแม้เขาจะไม่ได้ใส่ใจเราเท่าที่ควร แต่ผมก็ยังเชื่อว่าคนที่เคยเป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่ง เขากำลังมีลูก เขาตัดสินใจว่าเขาจะเสียสละอะไรบางสิ่ง เขาก็ย่อมพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อจะเข้าใจสิ่งที่นั้นอยู่แล้ว แต่บางคนก็ล้มเหลว บางคนก็ไม่สามารถทำได้ แถมบางคนยังเป็นภาระลูกอีก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลย เราแค่ยอมรับว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรา ครอบครัวเป็นแบบนี้ พ่อแม่เป็นแบบนั้น ก็เท่านั้นเอง เราทุกคนบนโลกล้วนมีประสบการณ์ในอดีต เรามีปมปัญหาชีวิต และเราก็มีบาดแผลที่ยากจะลืมเลือน ไม่ว่าใครก็ตามในโลกใบนี้ ก็ล้วนแต่ประสบพบเจอปัญหาในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ในชีวิตประจำวัน ต่อให้เราร่ำรวยมั่งมีสีสุข มันก็จะมีปัญหาให้เราต้องเข้าไปโฟกัสมันอยู่ดี บางครั้งพ่อแม่ที่มีเงิน อาจจะไม่มีเวลาให้ลูก บางครั้งพ่อแม่ที่มีเงินและมีเวลา อาจจะไม่มีความเข้าใจลูกเลยด้วยซ้ำ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์เรานั้นมีความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุด เรามีความอยาก และเรามีความต้องการอย่างยิ่ง เพื่อให้เราทะยานอยากจะได้สิ่งสิ่งนั้นมาครอบครอง แต่ในชีวิตเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขเกินพอดี เมื่อนั้นเราจะประสบความทุกข์อย่างมหาศาลเลย สิ่งที่ผมแนะนำนั่นก็คือ ใครก็ตามที่มีปัญหาในครอบครัว ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหามันโดยสติ การหนีปัญหาด้วยวิธีต่างๆ เราต้องเรียนรู้มันให้ดีว่าเมื่อผลลัพธ์มันเกิดขึ้น เราจะแก้ไขปัญหานั้นด้วยวิถีทางใด ใจเย็นๆค่อยๆคิด ค่อยๆใช้เวลาไปกับมัน วันหนึ่งเราเป็นพ่อแม่คนยังไงแล้ว สิ่งที่เราเคยไม่ชอบที่เราเคยเกลียด เราก็ต้องแก้ไขมันอยู่ดี แต่แล้วบางทีเราก็ไม่ควรแก้ไขมัน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามให้เราทำตามกรอบนี้ มันอาจจะดีซะด้วยซ้ำที่เราควรจะเป็นแบบนี้ พ่อที่ติดเหล้า พ่อให้นอกใจแม่ รวมไปถึงตัวเราเองที่บางครั้งเนี่ยไม่เข้าใจ ว่าทำไมเราถึงเจอคนแบบนี้ เจอพ่อแบบนี้ รวมไปถึงเวลาเราเจอแฟนเราก็เจอแฟนที่คล้ายพ่อเราเลย จริงๆแล้วมันฟังดูเหมือนว่าเราเป็นเวรกรรมอะไรบางอย่าง แต่ผมอยากอธิบายง่ายๆนั่นก็คือ เรามีค่าเฉลี่ยที่เป็นคนแบบนี้สูงมากๆ โอกาสที่เราจะเจอคนที่ดี ที่มีเหตุผล ที่พูดรู้เรื่อง ไม่ใช่เรื่องง่ายในสังคมเลย คนที่จะมีความคิดที่เจิดจรัสจริงๆเนี่ยหาได้ยากอย่างยิ่ง คนที่ดีพร้อม คนที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะหาเจอ แต่กระนั้นจริงๆแล้วเราทุกคนก็ปรารถนาสิ่งเดียวกัน นั่นคือคนที่ดีที่สุดคนที่สมบูรณ์แบบคนที่ perfect แต่ผมอยากจะให้คุณตั้งคำถามว่าแล้วตัวของเราเองมีสิ่งที่บกพร่องอะไรบ้างหรือเปล่าตราบใดที่เรามีสิ่งบกพร่องสิ่งนั้นนั่นแหละมันก็จะเป็นจุดที่มาย้ำธีมเดิมว่าเราต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้และเราต้องยอมรับตัวเองก่อนยอมรับว่าเราไม่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบยอมรับว่าเราไม่ได้มีพ่อแม่ที่ดีเลิศเลอเราจะหาจุดที่เราภูมิใจเขาได้ยังไงผมเชื่อว่าทุกคนมีจุดนี้ด้วยกันทั้งนั้นเพียงแต่เราต้องหามันให้เจอการดำเนินไปของชีวิตก็ล้วนประกอบไปด้วยตัวแปรอันหลากหลายแต่เราก็ต้องยอมรับปัญหาของคนอื่นด้วยเช่นกัน เมื่อชีวิตนั้นกำลังเหวี่ยงเราไปในจุดจุดหนึ่งที่เราไม่เข้าใจ The unknown of unknown นั้นกำลังทำงานเราไม่รู้ว่าเรากำลังไม่รู้อะไรสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากอย่างยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรมันกลับกลายเป็น question mark ที่ใหญ่อย่างยิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่เข้าใจตัวเองและไม่เข้าใจผู้อื่นรวมไปถึงไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นขอให้คนทุกๆคนที่กำลังเจอเหตุการณ์นี้ตั้งสติก่อนเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เป็นเรื่องปกติสามัญนั่นก็คือมนุษย์ต้องการหาความสุขเป็นพื้นฐานที่แม่ไม่รับฟังปัญหาไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดีเพียงแต่เขาไม่เคยจะฟังปัญหาหรือเปล่าเราย้อนเวลากลับไปในวันที่แม่เป็นเด็กเขาถูกเลี้ยงดูมายังไงพ่อแม่ของแม่เราเนี่ยตายายเขาเป็นคนที่นิสัยแบบใด แล้วตัวแม่เราเองเขาเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ไหมเป็นคนอดทนสูงหรือเปล่าเป็นคนมีวินัยในชีวิตไหมสิ่งนี้ที่ผมกลับไปย้อนถามนั่นก็คือเพื่อเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมีเหตุผลและมีเหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งสิ้นเราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เราจะรู้ว่าสิ่งที่แม่ทำกับเราและสิ่งที่บางทีพ่อเขาเป็นมันอาจจะมีบางสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเข้าใจเขาได้ทั้งหมดขอแค่เพียงเราเริ่มที่จะเข้าใจคนคนหนึ่งอย่างน้อยเขาคือคนในครอบครัวของเราทำแบบนี้จะดีที่สุดแล้วเมื่อนั้นเมื่อเราตั้งคำถามไปยังจุดที่ถูกต้องเราก็ได้รับคำตอบที่ถูกต้องกลับมา แล้วสิ่งที่เล็กน้อยที่สุด little thing สำคัญอย่างยิ่งทุกๆดีเทลทุกๆรายละเอียดมันกำลังจะบ่งบอกและบ่งชี้ว่าเรานั้นเป็นคนอย่างไรเช่นเช่นเดียวกับสิ่งที่เรามองคนคนอื่นเหมือนกัน ถึงแม้พ่อแม่เราจะไม่ใช่พ่อแม่ดีเด่นได้โล่หรือได้ถ้วยใดๆแต่อย่างน้อยเขาก็เลี้ยงเรามาจนโตให้การมาจัดสรรดีกว่าการที่เราไปตัดสินเขาซึ่งบางทีสิ่งที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าผมเข้าข้างพ่อแม่ของใครก็ตามแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดแบบนี้นั่นก็คือเราทุกคนนั้นมีปมในอดีตเราทุกคนนั้นมีปัญหาในชีวิตถ้าเกิดสมมุติว่าเราเตือนเขาเราเข้าใจเขาเราทำทุกวิถีทางหมดแล้วหน้าที่เราก็คือปล่อยให้เขาทำสิ่งนั้นต่อไปทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองทุกคนมีวิบากในสิ่งที่เรากระทำเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยนอกเสียจากเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองที่เรามีต่อเขาอย่าด้อยค่าครอบครัวตัวเองอย่าด้อยค่าสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้นมาทุกอย่างมีเหตุผลทุกอย่างเป็นแง่มุมวันหนึ่งที่มีคนเข้ามาปรึกษาในเพจผมเชื่อว่านั่นคือนิมิตหมายที่สำคัญเหมือนกันในชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ว่าเป็นตัวผมเองหรือว่าคนที่เข้ามาปรึกษา ล้วนแต่มีความสำคัญต่อชีวิตอย่างยิ่งตัวผมเองในอดีตนั้นก็มีปัญหาเหมือนกันเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆมากมายแน่นอนว่าชีวิตไม่ใช่สูตรสำเร็จเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าพ่อแม่เราต้องเป็นแบบนี้พ่อต้องไม่กินเหล้าต้องรับฟังแม่ต้องเป็นคนที่พึ่งพาได้ไม่ใช่เอาแต่พึ่งพาลูกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้เลยเราเล็งเห็นแบบนี้เข้าใจแบบนี้เราก็จะตระหนักรู้ว่าวันนี้เราควรทำอะไรมากที่สุดเราเข้าใจปัญหามากขึ้นเราเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือวันนี้และปัจจุบันขณะถ้าเราทำให้มันดีที่สุดผมก็ยังเชื่อว่าวันหนึ่งครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงทุกคนก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปที่ทางที่ดีขึ้นอยู่แล้วโดยธรรมชาติขอให้เพียงเราเป็นกำลังใจให้กับเขาและมีจุดยืนอันมั่นคงนี่แหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสุดท้ายนี้ถ้าเราเจอผู้ชายดื่มเหล้าและเจ้าชู้ให้เราลองเปิดใจรับแบบเป็นธรรมชาติก่อนแล้วให้เริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความคิดและการกระทำสิ่งผมพูดแบบนี้นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการเจอคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ทรงเจ้าชู้เนี่ยเราก็แค่เป็นคนที่เข้าใจและตระหนักรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเข้าใจธรรมชาติว่าคนคนนี้ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของคนคนหนึ่งไม่เหมือนกันเราลองสวมรองเท้าเดียวกับคนเจ้าชู้เลยดีไหมทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้นเวลาที่คนเขากินเหล้าเมายาชอบเที่ยวบ่อยๆทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้นล่ะนี่คือการตั้งคำถามเพื่อเราจะแสวงหาคำตอบมากขึ้นว่าสิ่งนี้มันมีเหตุผลแน่นอนขอแค่เราเรียนรู้สดับตับฟังอย่าเพิกเฉยอย่างเด็ดขาดวันหนึ่งคุณจะมีคำตอบและคุณจะรู้ว่าคนดีๆอยู่ไม่ได้ไกลตัวคุณเลยแล้วก็อย่าลืมว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวคุณเองมาตลอดเวลาผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ